ใช้คลิปนี้หลังออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ และออกกำลังกายกันแล้วอย่าลืมสร้างสิ่งแวดล้อมสนับสนุนเป้าหมายของคุณด้วยค่ะ เรายังสามารถเชื่อมต่อกันได้อีก สองสาม ช่องทางค่ะ ใน YouTube ลิงก์จะอยู่มุมขวาบน รวมทั้ง Facebook และ Instagram จะมีลิงก์เชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เราใช้สื่อโซเชียลกันเยอะนะคะ ให้เขาเป็นตัวช่วยเตือนคุณให้กินอย่างมีสติ ดึงคุณกลับมาออกกำลังกายและดูแลตัวเองอยู่เสมอค่ะ มาเริ่มท่าแรกเราจะทำ Inchworm ค่ะ ไต่ลงไปนะคะ ให้อยู่ในท่า High Plank แล้วไต่กลับค่ะ
Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't.
จะพักกัน ห้า วิแล้วเราจะทำท่า Downward Dog นะคะ พยายามให้หลังเป็นเส้นตรง ส้นเท้าติดพื้นหรือตามที่ยืดหยุ่นค่ะ แล้วสลับยกส้นเท้าขึ้นด้วย ค่อยๆยืดไม่กระชาก หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ
Happier tonight. Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. But every
แล้วจะต่อด้วย Cat Cow นะคะ ยืดลำตัวส่วนบนค่ะ โก่งหลังขึ้นและแอ่นหลังนะคะ ทำตามตัวอย่างเลย จังหวะยืดหายใจออก
alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. But then you don't know. That's how it goes. That's how it goes. Don't wanna know. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight.
มาต่อด้วย Child Pose ค่ะ ยืดหลังและแขนนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆเลยค่ะ
Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. I just wanna be happy,
มายืดหน้าท้องกันบ้างค่ะ ค่อยๆยืดนะคะ ยืดแล้วก็หายใจออกผ่อนยืดไปเรื่อยๆค่ะ
Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it
ต่อไปนอนหงายกางแขนออกค่ะ ขาข้างหนึ่งไขว้มานะคะ หันหน้าไปทางด้านหลังค่ะ เปิดหน้าอกออกนะคะ เราจะได้ยืดทั้งแขน ส่วนหน้าอก คอ หน้าท้อง ต้นขาเลยล่ะค่ะ
Happier tonight. Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. But every
สลับไปอีกข้างค่ะ ถ้าทำจบคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากยืดอีกสามารถทำซ้ำได้เลยนะคะ บางครั้งเราก็ยืดก่อนนอนด้วยค่ะ จะช่วยได้มากๆเลย
'Cause you never show. You say you will, but then you don't. But then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight.
จะยืดแขนบ้างค่ะ จะยืนหรือจะนั่งก็ได้นะคะ
Happier tonight.
ใช้มือข้างหนึ่งดึงแขนอีกข้างนะคะ ไปด้านข้างค่ะ ค่อยๆยืดนะคะ
Without giving a, giving a. But every time we say goodbye,
แล้วสลับไปที่ผลักศอกไปด้านหลังค่ะ ยืดสลับผ่อนไปเรื่อยๆนะคะ
I just wanna be happy.
จากนั้นก็เหยียดแขนด้านขวาออกมาค่ะ ดูตามตัวอย่างนะคะ แล้วใช้แขนอีกข้างดึงเข้าหาลำตัวค่ะ ค่อยๆนะคะ แล้วทำเหมือนกันกับแขนอีกข้างหนึ่งค่ะ
What you gonna do? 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 This is just for us now. This is just for us now.
Yeah, I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels
สุดท้ายค่ะ ยืดคอนะคะ ด้านข้างสองข้างนะคะ ใช้แรงนิดนึงค่ะ เหมือนจะฉีกออกนะคะ เบาๆไม่กระชากนะคะ และหมุนคอช้าๆ หนึ่งถึงสอง รอบไปกลับค่ะ จะรู้สึกดีมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณทำคลิปนี้จบแล้ว ต้าฝากคุณ feedback ไปด้วยนะคะ หนักไปเบาไปหรือกำลังดี ทุกการสนับสนุนของคุณมีค่ากับการพัฒนาคลิปในอนาคตมากๆค่ะ และยังช่วยให้คนอื่นได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคุณด้วยนะคะ
I so right, so right, so right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just
ถ้าคุณถ่ายรูปถ่ายวิดีโอในวันออกกำลังกายของคุณ แท็กมาหาต้าได้เลยนะคะ ต้าหวังว่าในอนาคตถ้ามีคนมาใช้มากขึ้น เราจะได้ช่วย support กันไปค่ะ และถ้าคุณชอบออกกำลังกายแบบนี้กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้มาออกกำลังกายด้วยกันอีก
Know what you gonna do with all of that? Ain't gotta say a word. I know what's up. You can have it all. Watch me whip it off. I'll admit it, you got me feeling hella love.